หลังจากเฮาหั่นกระเทียม หั่นหอมแล้วแล้ว
หมูคือนอนสว่างแต่ลูก
เฮาก็ มาคั่วบักพริกมั่ว มาดูมาดูมาดู คั่วพริกตำแจ่วพี่น้อง เฮ็ดไว้ถ้ากินยามเฮาฟ้าวเฮาหยังเนาะ โอ้ยเดี๋ยวยายทุ่มเอา ถ่านใส่จักหน่อยก่อน เพราะว่ายังอัน นั้นอยู่นะ ยังที่สิคั่วอัน หอมอยู่จั่งซี้นะ ยามเฮาฟ้าวเฮาหยังเฮาก็บ่ต้องมา ท่าตำท่าหยังยาก เฮาก็คั่ว แล้วแล้วเฮาก็ใส่ตู้เย็นเฮาไว้ โอ้ย บักพริกนี่บักพริกเขียวตัวนี้บ่เผ็ดเด้พี่น้องบักพริกแดงค่อยเผ็ด ตัวนี้บักพริกหวาน ตัวนี้คือบักพริกหวาน
ว่าสิป่นปลาทู
อิหยังแม่ คั่วพริกตำแจ่ว ค่ะ บ่ละไปนอกบ้านนี่ละ ว่าสิไปนอกบุญวาสนาบ่ฮอดดอกเมืองนอกเมืองนากก็สิได้อยู่แค่นอกบ้านนี่ละ จ้า วางสั่นละ อายุหลายแล้ว จ้าแม่นอยู่ คอยหากินนำบ้านเฮานี่ล่ะ เฮาคั่วสุกแล้วเฮาก็ จั่งค่อย คั่วหอมกับกระเทียมที่เฮาหั่นไว้พี่น้องค่ะ อาจสิ หน้าสดแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องตื่นเช้ามาแล้วยายทุมก็ไปวิ่ง แล่นไปนาละแล่นไปนาละก็แล่นเข้ามาบ้านพอดีก็สิ2 กิโลกว่าๆนี่ล่ะทางไป นายายทุมก็กลับเข้าบ้าน เตรียมเฮาเตรียมไว้ซุอย่างเนาะพี่น้องกะว่านั้นเฮาก็ เอาออกมาย่างมากินเลย พริกให้มันทั่วถึง พริกให้มันทั่ว มั่ว ทางผีมา มั่วมั่ว โอ้ยมาเป็นนางเอก MV ให้แน่นะ มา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  ไปใส่อีหลาไปใส่โอ้ย โอ้ยโอ้ยกินข้าวไปกินข้าวไป หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่หิวข้าวบ่หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่หิวข้าวบ่หิวข้าวบ่ หิวข้าวบ่ปานได้สิอาบน้ำ ปานได้สิอาบน้ำ
แม่เคนบ่มีเวลา แม่เคนบ่มีเวลาอาบให้เลยอย่าวีอย่าวี
ปานได้สิอาบน้ำ
อย่าวี มันไงค่ะมันไง
ปานได้สิอาบน้ำปานได้สิอาบน้ำ
มาพี่มาพี่ห้ามห้ามวีหางเด้อ
หามพี่หาง
มันไงง่องมันไงง่องลูก
ไงง่องเลย
แม่ติแปว โคกออกมา กินน้ำแม่บ่ ฮะ
แต่พอกินกาแฟดำแล้ว
พี่ ถ้ากินหัวปลาทู
กาแฟอันนี้ บ่แซ่บเลย
เดี๋ยวแม่แปลโคกกัน จะมาป่นแห้งหรือป่นน้ำยาย
เออ เอาที่สะดวก
เอาป่นแห้งเนาะ เพราะว่าข้อยมักป่นแห้งมันจังเก็บไว้ได้กินค่ะ
เฮาลวกกันคะน้านำบ่
อยากลวกก็ลวกก็หาตัดเอา
อ่อนๆ นะ
เออ เอาลำมัน เดี๋ยวเบิ่งไปตัดให้
ไปตัด
ลวก ต้มน้ำปลาแดกดิ เสียผ้าแห้งแล้วเด้อหำ
อ้าว มาแม่ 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 หันหน้าให้กล้องให้หยัง หันหลังให้กล้องให้หยังอะไร ฮะ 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 อีหล่าอาบน้ำบ่ ฮะ อาบน้ำบ่ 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 อาบน้ำ อย่าวี่ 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 อาบน้ำหมู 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 เพิ่นฮู้ฮู้เด้อพี่น้อง เพิ่นฮู้ฮู้
เสื้อผ้าอยู่หลังบ้านเด้อบอล แม่ตากไว้มันแห้งแล้วล่ะ สวยไหมคะ
ปาดที่โธ่ ลวก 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 เฮ็ดร้านหน้าคือสิแซ่บเนาะ เอาท่าอีหลี ขอบคุณนะคะ ทุกคนค่ะ